<coughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาที่ map Hero Battleground นั่นเองอัปเดตใหม่นะคะ เจ้าตัวประตูวาร์ปแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มตรงนี้เราจะมาดูอัปเดตของนักฆ่าฮีโร่กันก่อน แต่เป็น ulti นะจ๊ะ รอแป๊บ โอ้ย เกมช้า Help me ช่วยผมด้วยครับ อ้าว เฮ้ย คนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอเวลาจนกว่าจะเข้าได้ครับทุกคน ตอนนี้เราต้องมาดู ulti ของนักฆ่าฮีโร่กันต่อนะ ด้วยความที่มันอัปเดตมาใหม่ ขอ ปิด cooldown แล้วก็ ulti นี่ไง โอเค มาแล้วมาแล้ว ก่อนที่เราจะไปดูอัปเดตใหม่ของเจ้าตัวประตูวาร์ปกันก็มาดูนักฆ่าฮีโร่ก่อน มา เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องอันนี้ก่อนตั้งค่าของ นี่ โอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มฮะ ประมาณนี้ ที่เราเคยถ่ายคลิปไปก่อนนี้น่าจะจำได้นะ โอเค มา skill 2กันนะฮะ ทุกคนจะต้องไกลก่อนนะฮะ skill 2จะสามารถใช้งานได้ ห่างสัก10บล็อก ตรงนี้ก็น่าจะพอได้แล้ว โอเค พอเริ่มนะฮะ เอฟเฟกต์ก็จะ ค่ะ skill 3นะฮะ แค่นี้แหละฮะ มาไปตัวต่อไปกัน ตัวหลักของหน้าปกเลย โอเค ก่อนอื่นเราจะต้องมีเจ้า มา spawn ตัวเลือดน้อยๆกันก่อน จะมาเริ่มท่าแรกก่อนที่จะใช้ ulti นะฮะ อ้าว อ้าวเฮ้ย โอเค skill แรก ไม่ได้ มันต้องใกล้นะ โอ้โห เน็ต ก็ถือว่าเห็น มันสั่งอะไรลงมาไม่รู้ อ๋อ skill 3เป็น skill ไกลนะฮะ จะอยู่ มา skill 4กัน เป็นท่าจับโยน ถ้าแบบธรรมดาก็จะแบบ ผมยอมรับเลยว่า map นี้เอฟเฟกต์ดี มา skill 2ก็ปาถังขยะลงมา skill 3เป็นจากระยะไกลเหมือนเดิม ไกลๆแล้วก็ดึงเข้ามา ใช้ combo 3กับ2ไอ้4ก็ได้นะ skill 4เหมือนวาร์ปขึ้นไปแล้วก็ดึง มาดู ulti กัน ก่อนที่จะ ulti ขอเสกเจ้าอันนี้ก่อน มาอยู่ที่ท้องฟ้ามืดอะ มันไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแค่ท่าแรกหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน มา ต้องเอา skill แรกก่อน อ้าว อ้าว ผมค้างครับทุกคน อ้าว ทุกคน อ้าว ผมค้างอะ เอา เอา แป๊บหนึ่งครับ โอ้ยเริ่มใหม่อีกแล้วครับ เข้าออกมารอบหนึ่งแล้ว ปิด cooldown เสกพวกนี้ก่อน เอาโอ้ยทุกคน เอานี่ผมไม่ไหวแล้วนะ ตายทั้งหมด ฮะ โอเค อ๋อใช่ skill ulti จะ อยู่ไหนคะ จากนั้นก็ skill 2กันต่อ เต่า อยู่ไหน แค่ว่าตายเร็วเฉยๆแหละ เนาะ มาละ และนั่นแหละครับ คือวันนี้ของเรา ถ้าผมจะมีเกมอีกเกมมาแนะนำให้โปรดรอสักครู่นะครับ บ๊ายบาย เจอกันนะฮะ จุ๊บๆ มีอัปเดตอะไรก็บอกผมด้วยนะ